สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Leonardo Channel นะครับวันนี้ผมจะพานะครับมาสอนวิธีการลงดันเจี้ยนเกาะทองนะครับหรือเกาะประจำอาชีพนั่นเองนะครับ นะครับวันนี้ก็พามานะครับ นะครับก็ มีหลายอาชีพนะเบอร์อะไรอย่างนี้ อ้าวโอ้โหกดผิด รอพระมาชุบนะครับ ชุบได้ก็นี่เลยกดเลย สับรัวๆนะครับ อ่า อย่ากลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ อ่านะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับไม่ยากอะไร อาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะครับเพิ่มความมันให้กับ นะวิดีโอเรานะครับ เพื่อความไวนะครับเราจะไปเก็บบนเลยนะครับหลังจากที่เราเจอชุดบอสสองชุดแรกนะครับ เราจะไปเก็บชุดบนเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เจอมอนดันจิตเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเราเจอเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในอมตะอะไรด้วยเนี่ย ให้เรา หลบทันทีนะครับ เพราะว่ามันจะ ขึ้นพยาบาทนะครับ แล้วก็เราก็จะตาย มอนจิตออกมาก็เก็บก่อนเลยนะครับ ผมไม่ได้เอาดาบคีมาด้วยนะ ถ้าผมเอาดาบคีมานะครับ ก็น่าจะไวกว่า คำรามให้เขานะครับ อืม นะครับ ก็เก็บไปยาวๆเลยนะครับ เราไม่ต้องรออะไร มอนพวกเล็กนี้เก็บให้หมดนะครับ ไม่งั้นมันจะหลงเหลือ โดยเฉพาะมอนที่ออกมาจาก อ่า ออกมาจากตะเกียงนะครับ ป่าผู้วายชนนะ มันก็จะ ถ้าเกิดมันไม่ตายมันก็ไม่ออก เนี่ยครับ ขึ้นพยาบาทเจอรีบออกเลย ไม่งั้นจะเลือดลดเยอะนะครับ ถึงกับตายเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปนะ จัดหนักๆนะครับ อ่าจากนั้นเราก็ไปนะครับถ้าเราตีบอสเสร็จ แต่มันจะติดกำแพงตรงนี้นิดนึงเราไปไม่ได้ จากนี้ก็เคลียร์เคลียร์ monster ที่จะเกิดเป็นชุดง่ายแล้วนะครับ อ้าวหลุดเลยนะครับ เดี๋ยวขอพักสักครู่นะครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมจะโหลดลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ